เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับ พบกับการ วี เอส กันไฟกันนะครับ ระหว่างรุ่นพี่อย่าง RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ท้าชนรุ่นน้อง รุ่นน้องก็ตอบรับครับกับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ ระหว่าง สี่ศูนย์หกศูนย์ กับ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ เกม Battlefield สี่ ใครจะแรงกว่ากันนั่นเอง บนสเปคเดียวกันที่เคย test กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ผมเปิดคลิปนะครับที่ test ไปแล้วสำหรับ สี่ศูนย์หกศูนย์ ให้ได้รับชมกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ปรับสุดไว้เฟรมเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเรามาเล่นจริงสำหรับ Battlefield สี่ กันอีกทีหนึ่งนะขออนุญาตข้ามตรงนี้ ตอนนี้ผมกำลังโม้เรื่องสเปคอยู่นะครับ ว่าใช้อะไรยังไง เดี๋ยวผมก็บอกอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอาข้ามไปเลยตรงนี้นะครับรอเข้าเกมไปเลย โอเคนะครับ มา Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดนะครับ ตามนี้อ่ามีอะไรบ้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Full เอช ดี นะครับ เต็มจอนะครับอ่าเต็มจอ เต็มจอ VSync ปิดเพื่อได้ frame rate เต็มที่ครับผม Field View หนึ่งร้อยยี่สิบ Motion Blur ห้าสิบ นู่นนี่นั่นปกติ Apply เข้าไป โอเค มาดูกันครับนะครับผม ตามนี้ ตามคลิปนี้ Battlefield สี่ จะเป็นอย่างไรได้เฟรมเท่าไหน มาดูพี่ๆกันก่อนเลยว่าจะเป็นอย่างไรฉากเดียวกันทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ อย่างไงอย่างนั้น ผมอยากรู้เหมือนกันว่า รุ่นพี่จะแรงกว่า หรือรุ่นน้องจะแรงกว่า หรือจะเท่ากัน ผมพูดตรงๆนะหลายๆเกม สี่ศูนย์หกศูนย์ ชนะเหมือนกัน ที่เรา test ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีหลายๆเกมที่ ห้าศูนย์หกศูนย์ ชนะเหมือนกัน จะเป็นอย่างไรสำหรับ Battlefield สี่ ครับ ผมนี่รอดูเลยครับผม โหลดนานนิดนึง ระหว่างนี้มีความอยากจะโหลด Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับ เพราะว่าเราทดสอบมาหลายเกมแล้ว อยากลองเหมือนกันนะสำหรับ สองพันสี่สิบสอง เป็นอย่างไรบ้างคิดถึงไม่ได้เล่นนานมากนะครับ ไม่ได้เล่นอีกเลยตั้งแต่ Call of Duty ออกมานะ ผมไม่เคยกลับมาเล่นอีกเลยนะครับ โหมดออนไลน์ก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ผมติด Call of Duty มากกว่าเยอะเลยสำหรับ Multiplayer นะครับผม จะมีคนเล่นอีกเหรอ Battlefield Multiplayer นานมากมันไม่ค่อยดังเงียบเงียบเนาะเออ ผมมาเล่น Call of Duty อ่ะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องอยู่ใช่ไหมตรงนี้ อ่ะข้ามข้ามไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยสองร้อยเฟรมว่ะปึ๊บปึ๊บอ่า อ่ะ เปิดมาแล้วเนาะ เปิดมาแล้วที่สองร้อยเฟรมนะครับ ที่ผมเห็นภาพบนหน้าจอนะครับ โอ้อ่ะ ไม่ได้นิ่งนะครับ มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เวลามองน้ำอ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย อ่า ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง ภาคนี้นี่คือก้าวกระโดดพอสมควรสำหรับภาคสามที่ผ่านมานะครับ ก้มก้มเออ <laughs> ดูสวยงามมาก ลองสอนเล่น เราจะเล่นทุกอย่างฉากด้วยกันทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ เริ่มเล่นไปหมดเลยนะครับ ลองเล่นเลย frame rate มีร้อยแปด ร้อยเก้า สองร้อย ให้ได้เห็นด้วย ไม่ค่อยนิ่งนะครับ ฟันธงไม่ได้ว่านิ่งเท่าไหร่ ผมเห็นร้อย ร้อยแปด ร้อยหกยังมี ร้อยสามยังมี คิดดูแล้วกัน ลำบากนะครับ อย่างนี้ดูยากนิดนึง ผมบอกเลยว่าเกมนี้ดูยากพอสมควร เพราะว่าเฟรมสวิงมาก เราต้องมาลุ้นเลยว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ จะนิ่งหรือเปล่า แต่ สี่ศูนย์หกศูนย์ ยังสวิงนะครับ มี ร้อยสาม ก็มี ร้อยห้า ร้อยเจ็ด สองร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ มันวนๆอยู่ในนี้ ดูยากจริงๆนะครับ นะ ขออนุญาตข้ามๆดูแล้วกัน เปิดตลอดไม่ได้น้ำยาวไป อ่ะ ระหว่างปะทะตรงนี้เป็นไง อ่ะ ลองอะไรไม่รู้ผม อ๋อ ต้องใส่จะลอง สี่ เค โอเค สี่ เค ใช่ไหม สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อ่ะ apply อุ้ย ภาพเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เหมือนบั๊กอะไรกันไม่รู้ <laughs> หน้าจอ เออ ไม่รู้จบยังไงเมื่อกี้ ลองดูอีกทีดิ มันไม่ยอม สี่ เค มันไม่ยอมเหรอ สี่ เค ลองร้อยหก เอาหกสิบเฮิร์ตซ์ไม่ได้เหมือนกัน มันเด้งกลับไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่ะ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบดิ apply เด้งเหมือนกัน เออ มันเหมือนมันไม่ยอมเว้ย ที่ผมเห็นภาพตรงเนี้ย เอาละ มันเหมือนไม่ยอมให้เล่น ใช่ปะ ใช่แน่ๆเลย อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็น Windows นู่นนี่ ปรับเปลี่ยน อ่ะ สี่ เค ยอมไหม สี่ เค Windows Borderless เต็มจอได้ไหม ปึ๊บ สี่ เค จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าภาพดูเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยยังไม่มั่นใจ ผมจำได้ ผมพูดอยู่ในคลิปตอนที่ test อันนี้ ใครอยากดูคลิปนี้ไปดูกันได้ในคลิปช่องผมนั่นแหละ ย้อนดูนิดหน่อยก็เจอละ ผมจะพูดไว้ในคลิป ถ้าอยากรู้ว่าพูดอะไรอยู่ในคลิปนะครับ อ่ะ เท่าที่ผมดูจากภาพ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะจะไม่มั่นใจว่ามันเป็น สี่ เค แท้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่ เหมือนเป็น Full เอช ดี บั๊ก อ่ะ ผมตีต่างว่ามันไม่ได้แล้วกัน เอาเป็น Full เอช ดี ที่เราจะ test แล้วกันเนาะ อ่ะ ผมจะกอดูก่อน อ่ะ ฉากนี้เป็นไง ออกมาจากตรงนี้ เดี๋ยวกอนิดนึง ระเบิดตุ้ม โอเค ตอนระเบิดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ เพื่อนๆฮะ <laughs> อ่า นี่อะไรเนี่ย ยังไง โอเค ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ไม่นิ่งนะเพื่อนๆ อ่ะ คร่าวๆแล้วกันอ่ะ ประมาณนั้นปิดไป ปิดคลิปไป คราวนี้มาเล่นจริงกันแล้วนะครับ สเปคที่ผมใช้ตามจอตรงนี้เลย Intel ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ เออ หก core บวก แปด core ยี่สิบ thread นะ เมนบอร์ดครับ ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ RAM Patriot นะครับ Viper ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอครับ นี่เลย Colorful Rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ พัดลม สอง ใบ สีสวยขาวชมพูตัดกันนะครับ Fair อาร์ จี บี ด้วย มาดูกัน Battlefield สี่ ครับ เข้าเกม ผมจะเลือกฉากเดียวกันด้วย ก็คือเราต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอันนั้นมันก็เริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ เราพยายามจะเล่นไปให้ไวแล้วกัน โหลดนานนิดนึงตรงนี้จำได้ ลีลานิดนึง สเปคครับ ตามนี้ครับเพื่อนๆบนหน้าจอเนาะ Colorful Rtx ห้าศูนย์หกศูนย์ แปด กิกครับ ซี พี ยู ตามนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้ก็คือความร้อนการทำงานของการ์ดจอ clock เท่าไหร่ กินไฟเท่าไหร่ สองตัวนี้ก็ ซี พี ยู กับการ์ดจอ แรม สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันหกร้อย กินไปแล้วตีสักเก้ากิก เดี๋ยวได้ เอ็กซ์ สิบเอ็ด อยู่เลยนะครับ frame rate เท่าไหร่เดี๋ยวรอดู ให้ได้เห็นตัวใหญ่ๆกันตรงนี้นะครับ ดูซิว่าประสิทธิภาพของ สี่ศูนย์หกศูนย์ วี เอส ห้าศูนย์หกศูนย์ ที่เราใส่ตอนนี้ จะมากจะน้อย จะสู้กันได้ไหม frame rate เฉลี่ยแล้วไล่เลี่ยกันหรือเปล่า เดี๋ยวดูด้วยตาเปล่าครับ คอนเทนต์นี้ผมอยากนำเสนอนะครับ เรามีของที่เขาเรียกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ในตระกูล หกสิบ เหมือนกัน ฟัดเหวี่ยงกันจะเป็นอย่างไรนะครับ Electronic Arts Present หรือว่า อี เอ Game Battlefield ภาคใหม่มาปลายปลายปีปะเห็นแวบๆ รอโอ้ยไม่ได้ออกภาคใหม่นานมากครับ โคตรนาน พอสมควรเลย รอครับ ผมหวังว่าภาพจะสวย เพราะว่าค่ายนี้ไว้ใจได้เรื่องภาพนะครับ เพราะว่าแนวหน้าของภาพใช้ได้เลย Engine เกมเขาอะมาครับ เฮ้ย เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่นะเนี่ย เปิดมาเฟรม ร้อยสามสิบเนี่ย ในตรงเนี้ย รู้สึกว่าแปลกๆแฮะ อย่าบอกนะว่าคุณจะแพ้เขาอะ <laughs> มันข้ามได้ว่ามี cutscene ว่าไม่มีนะ อย่าบอกนะคุณจะแพ้เขาอะอันนี้ร้อยกว่าๆเองเหรอ รู้สึกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ เปิดตัวมาตรงนี้จะ สองร้อย เลยนะ ถ้าจะไม่ผิดอะ เอาแล้วนะครับ NVIDIA กุมขมับแล้วตอนนี้ ทำไมคุณ test แบบนี้ให้ผม ผมจะขายการ์ดยังไง รุ่นเก่าทำไมแรงกว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจครับ มันเป็น cutscene นะตรงนี้เพื่อนๆ นิดๆหนึ่งนิดนึง cutscene นิดๆ แต่มันก็กึ่งเล่นนั่นแหละ แต่เมื่อก่อนนี้แบบโอ้ยภาพสวยมาก ภาพสวยมากเลยครับ เอาปืนไปยิงกระจก ไม่ใช่ยิงตรงมันนะ <laughs> เอาปืนไปยิงกระจก ได้ได้เพื่อนได้ได้ รีบๆเข้า น้ำกำลังจะท่วมแล้วทำไงดี จัดเลย พัง มาครับ ประมาณบ่ายหนึ่งกว่าๆในเกมนะ โอ้โห เปิดมาก็แพ้แล้วนะครับ ผมเห็นชัดเจนแล้วนะครับ เพื่อนๆ ชัดเจนมากๆเลย แค่เปิดตรงนี้รู้สึกได้เลยนะครับว่า frame rate มันลื่นอะมันลื่นแต่เฟรมมันแพ้นะครับ ร้อยเจ็ดเฟรมนะครับผม ถ้าเป็นไอ้ตัวนู้นสองร้อยหรือก็ร้อยกลางๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจำได้ปะเมื่อกี้ ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยวนๆอยู่แถวๆนั้น มีต่ำสุดร้อยห้าสิบกว่า แต่ตัวนี้ ร้อยสิบกว่าเองนะครับแพ้นะครับเนี่ย นี่อายเขาไหมเนี่ย โอ้โหการ์ดการ์ดรุ่นพี่ชนะว่ะ ชัดเจนนะครับ นี่เราลองวิ่งดูแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ผมให้เห็นเลยนะครับ นี่โอ้โหมีตกไปหลักสิบเหรอโอ้อายนะเนี่ย สรุปแล้ว Battlefield สี่ เนี่ยทรงจะแพ้ชัดเจนมากนะครับ ผมรู้สึกว่าทรงจะแพ้นี่ชัดเจนมากนะครับ มาเปิดไม้เร็วๆ ฉันต้องการที่จะเปิดไม้ดู เร็วๆ ฉันต้องการจะไปฉากใหม่เร็วๆ ไม่เป็นไรครับ เราจะเทียบเคียงให้มันเหมือนกันเนาะ เราจะไม่อารมณ์เอียงก็คือเล่นฉากเดียวกันทั้งหมด ให้ถึงด้วย เราจะไม่วัดกันแค่ตรงนี้ แต่หลายๆคนก็คงจะบ่นกันแล้วว่า อุ้ยทำไมการ์ดการ์ดใหม่ควรจะแรงกว่าไม่ใช่วะทำไมมันเฟรมแพ้วะนะครับ ใช่ไหมร้องกันไหมล่ะ ร้องสินะนะครับผม เปลี่ยนปืนแป๊บ นี่ โอ้แพ้ชัดเจนนะครับ คือแพ้แบบ ขนาดเฟรมเอเวอเรสต์ยังแพ้ ร้อยยี่สิบกว่าเองอะไอ้นู่นมันร้อยเจ็ดร้อยแปดสองร้อยนู่นนี่นั่นนะครับ เด้งไปเด้งมานู่นนี่นะครับ อ่ะอ่ะยิงก่อน แพ้ก็คือแพ้ครับเพื่อนๆผมไม่ได้อวยใคร เรา test กันแบบบ้านๆเชื่อใจได้ช่องนี้ แพ้ก็คือแพ้ เราไม่พยายามจะยัดเยียดว่ามันจะต้องชนะหรือว่ามันเป็นของใหม่ที่ต้องขายของให้ใครอะไรเงี้ยเราไม่อย่างนั้น ที่นี่เรา test กันแบบจริงจัง นะครับ แพ้ก็แพ้แล้วแพ้เยอะซะด้วย มีสวิงระหว่างสามสิบเฟสามสิบ โอ้แพ้สามสิบเฟรมถึงห้าสิบเฟรมนะเนี่ย นะครับเพื่อนๆครับ ผมพูดเลยนะ ผมใส่ยับอะผมบอกเลยถ้าแพ้ก็คือใส่ยับ มันแพ้เยอะซะเหรียญน่าเกลียดมาก ของใหม่ไม่ดีเสมอไปนะครับ ไม่แปลกใจทำไม NVIDIA ไม่ยอมให้สื่อรีวิวในช่วงแรกนะ แต่เราก็ได้มาเช่นกัน แล้วก็ได้มาเช่นกัน แล้วเราก็มาซัดกันหน่ำใช่ไหม สรุปแล้ว เอการ์ดเก่าเขาเรียกว่าการ์ดมันมีประสบการณ์ปะ การ์ดมันมีประสบการณ์กว่า ในการปรับแต่ง Optimize มาแล้ว แต่นี่มันเป็นการ์ดที่ออกใหม่แล้วก็เพิ่งเห็นโลกนะครับ เหมือนเพิ่งเกิดอะการ์ดแรกเกิด การ์ดแรกเกิดก็ต้องแพ้เพราะว่าประสบการณ์ไม่มีนะครับ เฮ้ยอ้างให้ด้วยนะ อ้างให้ด้วยนะครับผม อ้างให้ด้วย ผมอ้างให้เขาด้วยนะ ผมจะรีบไปตรงนู้นเลยนะครับ เพราะผมรู้ว่าถ้าฆ่าตรงนู้นเสร็จแล้วไปได้มันก็จะผ่านเลย ตรงเนี้ย อืม มาได้ก็ผ่านเลยนะครับ ถ้าชนะตรงนี้ เฮ้ย มันยิงโดนได้ไงวะ มันทำเหมือนมันไม่ยิงนะเมื่อกี้ ตายเฉย โถเสียเวลาครับผม ต้องวิ่งลงมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่น่ารีบกระตกกระตกกระตาก ลืมขว้างระเบิดเข้าไปนะ ถ้าผมเล่นมาก่อนนี้ ต้องขว้างระเบิดเข้าไปเลยนะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมรีบไปตรงนี้กัน งานรีบนะครับ ผมจะได้ไปเทสข้างหน้าไวๆนะครับผม จัดให้เลย อุ้ย ตุ้ม อ้าวไม่โดนแล้วนะ เอาไป จัดเลย จัดให้ อื้อหือ ไปเลยวิ่งเลยปุ๊บปุ๊บไปเลยครับไปเลยปุ๊บปุ๊บลงไปปุ๊บนั่นแหละเข้าที่นะครับ แล้วเพื่อนก็จะมาแล้วเห็นปะ เฮ้ยแล้วมันติดบั๊กแล้ววะเนี่ย เพื่อนบอกเฮ้ยนายไปไวจังวะ ฉันจะไม่ไปถึงเลยอ่ะไปกันแล้วเหรอ เพื่อนยังมาไม่ถึงเลยนะครับผมมาไปแล้ว เพราะผมรู้ว่าตรงนี้เป็นทางผ่านนะครับ <laughs> เออมาเร็วๆเออมาเร็วๆทหาร ฉันจะได้เก็บระเบิด โอเค ปึ๊บ เอาระเบิด ปึ๊บ โยน ระเบิดหัวแตกต่ำไปไปครับชาติเดียวกันครับ โอ้โห frame rate เละมาก เปิดมา อะไรครับเนี่ยแปดสิบเจ็ดสิบ ไอ้นุ่นวิ่งร้อยกว่า โอ้โห อ่ะแพ้คือแพ้ครับพี่น้องนะครับ อ่าได้เห็นร้อยกว่าเหมือนกันตรงนี้ แต่ก็ไม่ดีอยู่ดี ตอนเปิดมาครั้งแรกผมตะลึงมากเลยแบบโอ้โหเกมภาพสวยจังวะ ทำไมเกมมันสวยขนาดนี้นะมันทำแบบก้าวกระโดดมากเลย ช่วงนั้นเนาะ โอ้โห นี่เราลองแล้วนะครับเราลองเลยเราลองเลย จัดระเบิดฮานามิปาปริก้าให้หน่อย เกมนี้เทสดังนิดนึงภาพสวย ฟินฟินอินด้วยนะครับอิน โห Battlefield ภาคสี่นี่แบบ โอ้โห ภาพสวยมาก ถ้าเทียบกับเกมยุคนี้ยังสวยกว่าเกมอื่นๆหลายๆเกมอีกนะครับ พูดตรงๆ สายยิงด้วยกันด้วยนะครับ ที่ เราเห็นกันอยู่บนตลาดด้วยเนี่ย นะครับ เพื่อนๆนะฮะ อุ้ยขว้างเลย เอาขว้างอีก แตกปั๊ม แตก เน้นแตกอย่างเดียว เอาไปอีกหูยสายแจกครับ อะไรวะเนี่ยขี่รถได้ด้วย โอเค ผมเป็นคนขี่รถเองครับมือ ไป ไป ไปฟึบ อือหือ มันไส้จะชน อืมลง โหดมากครับ <laughs> อ่ะตามนี้ครับเพื่อนๆ แพ้คือแพ้ และแพ้ไม่ใช่น้อยๆแพ้เกือบห้าสิบเฟรม โอเค เจอกัน การ์ดใหม่ไม่ได้แรงเสมอไปนะครับ